อันนี้คือเห็ดมันเหลือนิดหน่อยเราก็ย่างไปด้วยเลยนะคะ อืม เมนูง่ายๆแต่อร่อยของเราวันนี้นะคะทุกคน หมูสามชั้นพันเห็ดเข็มทองค่ะ มีวัตถุดิบไม่กี่ชิ้นเองไม่กี่อย่างเองก็คือมีเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็มีสามชั้นสไลด์ มีน้ำจิ้มสุกี้หรือซีฟู้ดที่เราชอบอะค่ะทุกคน แล้วก็ผักเอาไว้กินด้วย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำเลยค่ะ อันนี้สามชั้นสไลด์ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เขาสไลด์ได้บางมากเลยเครื่องเขาอะต้องใช้สองแผ่นนะคะ ไม่งั้นมันบางมาก นะคะดูความบาง บางเฉียบเลย ก็เลยใช้สองแผ่น พันไปก่อนค่ะ เห็ดเข็มทองตัดส่วนรากออกแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะใช้แผ่นเดียวบางมากค่ะ บางเฉียบ ก็เลยใช้สองแผ่น พันไปเลย พอสุกเดี๋ยวเห็ดเขาจะหดตัวลงหน่อยนะคะพันจนเราจะพอนะคะ วัยรุ่นที่บ้านสองคนชอบมากค่ะเมนูนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนย่างง่ายๆเลยนะคะ ใช้กระทะก้นแบนที่เรามีในบ้านนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เอาลงเลยค่ะ เอาเห็ดที่เรา เอาสามชั้นที่เราพันเห็ดไว้นะคะ ลงเลยใครที่มีลูกทานอาหารประเภทนี้ได้แล้วลองทำให้ทานดูนะคะ เขาอาจจะชอบก็ได้ค่ะ ลองทำดู วัยรุ่นบ้านนี้ชอบมากค่ะเมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยมากค่ะก็ย่างไปจนกว่าเขาจะสุกนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ เราไม่ได้ใช้เนยหรือน้ำมันทากระทะก่อนเลยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวน้ำมันในหมูสามชั้นเขาจะออกมา หรือถ้าใครชอบเนยนะ ก็เอามาทา เอ่อ ตรงเห็ดตรงสามชั้นนี้ก็ได้เลยนะ แต่ว่าเราไม่ชอบแล้วก็ไม่ทาค่ะนี่นะคะทุกคนแถวตรงกลางคือได้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้ก็ย่างต่อค่ะ ถ้าใครชอบแค่สุกก็เอาขึ้นได้เลย อันนี้คือได้แล้วค่ะสำหรับเรา เดี๋ยวเราขอไปย่างให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน เอาไว้ไปเจอกันตอนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ทักทายกันอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน PorPuhchannel วันนี้เมนูหมูสามชั้นพันเห็ดเข็มทองย่างกระทะนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่ว่าเด็กๆที่บ้านชอบค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเวลาเขาสุกเขาก็จะหดตัวเหลือเล็กๆพอดีคำนะคะ ขอชิมก่อนเลย กินกับน้ำจิ้มที่เราชอบนะคะ อืม อร่อยค่ะ กินกับผัก บ้านไหนที่มีลูกทานอาหารประเภทนี้ได้แล้ว ลองทำให้ทานดูนะคะ อาจจะชอบค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่เราชอบ หรือจะใช้ซีฟู้ดก็ได้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบใครที่ชอบกินเผ็ดก็แนะนำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แต่นี่คือจะกินกับเด็กๆค่ะ ก็เลยใช้น้ำจิ้มสุกี้ ก็อร่อยดีค่ะ ใส่ผักเข้าไปด้วยง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ กินให้ดูนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อกับเด็กๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ